สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อักษรออนเลิร์นวันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ นักเรียนคะ คาบที่แล้วเนี่ยครูได้ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดเรื่องอักษรไทยกันไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะทวนความรู้ตั้งแต่ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยรวมถึงสระใช่ไหมคะอ่ามีทั้งสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะคะและสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวเลขไทยนั่นเอง คราวนี้ในคาบนี้เนี่ยครูจะให้พวกเราทำแบบฝึกหัดเรื่องอักษรไทยอีกค่ะแต่ว่าจะเป็นการทวนความรู้เรื่องของการประสมคำถ้านักเรียนทุกคนจำได้ ครูได้สอนเรื่องการประสมคำในภาษาไทยให้กับนักเรียนไปแล้ว การประสมคำในภาษาไทยเนี่ย ครูจะมาทวนความรู้เรื่องนี้ให้พวกเราก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ การประสมคำอ่า การผสมคำถ้านักเรียนทุกคนยังจำกันได้ การผสมคำครูสอนว่าเป็นการที่เรานำพยัญชนะ และสระในภาษาไทยมาประสมกันทำให้เกิดเป็นคำ เพราะว่าในภาษาไทยคำทุกคำในภาษาไทยเนี่ยค่ะ จะต้องประกอบด้วยสิ่งสำคัญสอง สอง อ่า สองอย่างนั่นก็คือพยัญชนะกับสระ วรรณยุกต์เนี่ยจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้านักเรียนสังเกตคำในภาษาไทยทุกคำเนี่ยจะต้องมีพยัญชนะและสระเสมอ นะคะดังนั้นครูจึงย้ำว่าการประสมคำคือการที่เรานำพยัญชนะและสระต่างๆในภาษาไทยมาประสมกันแล้วทำให้เกิดเป็นคำตัวอย่างเช่น ตอเต่าเป็นพยัญชนะ ประสมกับสระอา ตออาอ่านว่าตา ตออาตา หอหีบเป็นพยัญชนะ ประสมกับสระอู เป็นหออูหู เกิดเป็นคำว่าหูขึ้นมา วอแหวนเป็นพยัญชนะ ประสมกับสระอัว วออัว เกิดเป็นคำว่าวัว ตา หู วัว ทั้งสามคำนี้คือคำที่เกิดจากการประสมของพยัญชนะและสระในภาษาไทยค่ะ คราวนี้เนี่ยนอกจากการประสมคำแล้วสิ่งที่จะตามมา นั่นก็คือเรื่องของการอ่านสะกดคำนั่นเอง นักเรียนคะ วิธีการอ่านสะกดคำในภาษาไทย ครูขอทวนให้พวกเราสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ การอ่านสะกดคำในภาษาไทย นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีวิธีการอ่านยังไงเหรอคะครู เราถึงจำได้ว่าคำนี้มันออกเสียงว่าอะไร คำในภาษาไทยทุกคำ เรามีวิธีการอ่านเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือเราเริ่มจากการอ่านออกเสียงของพยัญชนะก่อน แล้วจึงอ่านออกเสียงสระ ถ้าหนูอ่านออกเสียงพยัญชนะแล้วออกเสียงสระ หนูจะอ่านคำในภาษาไทยได้ง่ายมาก เพราะว่าเมื่อเราอ่านออกเสียงพยัญชนะแล้วออกเสียงสระเนี่ย มันจะสามารถอ่านคำที่เกิดจากการประสมพยัญชนะกับสระได้ทันที เช่น บ โอ โบ บ โอ โบ บ คือเสียงพยัญชนะ โอ คือเสียงสระโอ บ โอ โบ คือคำที่เกิดจากการประสมระหว่างเสียงของพยัญชนะและเสียงสระ บ โอ โบ ป อู ปู ป อู ปู ป คือเสียงพยัญชนะปอปา ป อู คือเสียงสระอู ป อู ปู คำว่าปูคือคำที่เกิดจากการอ่านออกเสียงพยัญชนะประสมกับสระ ครูให้ความรู้พวกเราเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ ในกรณีที่คำในภาษาไทยคำนั้นมีวรรณยุกต์ มีวรรณยุกต์ ไม่ว่าจะเป็นไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี หรือไม้จัตวา เราจะอ่านออกเสียงวรรณยุกต์หลังจากที่อ่านประสมคำแล้ว เช่น คำว่าปู ถ้าครูเปลี่ยนคำนี้เป็นคำว่าปู อ่า ปู่ที่เป็นหมายถึงพ่อของพ่ออะค่ะเด็กๆ อ่า คุณปู่ ปู่ ถ้าคำนี้มีวรรณยุกต์ เราจะอ่านออกเสียงว่า ปอ อู ปู ไม้เอก ไม้เอก เป็นคำว่า ปูนั่นเองค่ะ ปอ อู ปู ไม้เอก ปู จากตัวอย่างที่ครูยกให้นะคะ นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้กับคำในภาษาไทยทุกคำเลยค่ะ ไม่ว่าคำคำนั้นจะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ แต่ถ้าหากว่านักเรียนทุกคนเนี่ยอ่านออกเสียงตามลำดับที่ครูบอกคือออกเสียงพยัญชนะ แล้วก็อ่านออกเสียงสระ จากนั้นประสมคำ แล้วในกรณีที่มีวรรณยุกต์ เราก็อ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามไปทีหลัง นักเรียนจะสามารถอ่านคำในภาษาไทยได้ถูกต้อง แล้วก็ไม่มีทางที่จะออกเสียงผิดได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านสะกดคำตามหลักการอ่านคำในภาษาไทยนั่นเองค่ะ คราวนี้เมื่อเราทวนเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสมคำแล้วก็เรื่องของการอ่านสะกดคำ ครูจะพาพวกเราเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากแบบฝึกหัดที่ง่ายก่อนเนาะอ่าแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากเลย เราดูซิว่ารูปภาพในกรอบกรอบแถวเนี้ยแทนพยัญชนะอะไรนะคะ เราเอาพยัญชนะตัวนั้นมาผสมกับสระ แล้วอ่านออกเสียงพร้อมๆกันสามครั้งเนาะ รูปแรกเนี่ยชัดเจนมากๆเลยว่ามันเป็นสัตว์ตัวหนึ่งแน่ๆนะคะ เป็นสัตว์ตัวหนึ่งแน่ๆ เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวนออะไรคะเด็กๆ นอ นอหนูค่ะ อ่า นอหนู นอหนูประสมกับสระอา อ่า เก่งมากค่ะ นออา อ่านว่า นออา นออานา โอเค ออกเสียงพร้อมกันสามครั้งค่ะ นา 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 ข้อต่อมาค่ะ ตัวนี้น่าจะแทนพยัญชนะอะไรคะนักเรียน รออะไรคะ รออะไร รอเรือหรือลอลิง รอ รอเรือค่ะ เก่งมาก รอเรือ อ่ะ เอาใหม่ รอเรือ ผสมกับสระอู รออู รู รออู รู รออู รู ออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะ อย่างที่ครูได้เคยบอกไปว่า รอเรือกับลอลิงเนี่ยเป็นพยัญชนะคนละตัวกัน ออกเสียงก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าหนูออกเสียง รูว่าลู ความหมายของคำก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ครูขอให้พวกเราออกเสียงคำนี้พร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ รู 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 เก่งมากค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ตัวเนี้ย โอ้โห ชัดเจนมากเลย มันคือพยัญชนะตัวสอ สออะไรคะ สอเสือ สอเสือ แต่ทีนี้เราผสมกับสระไอ อ่า ไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการเขียนสระไอไม้ม้วน เราเขียนยังไงนะ เราไว้หน้าหรือหลังสอเสือ สระไอไม้ม้วนต้องเขียนไว้ด้านหน้าสอเสือแบบนี้ค่ะ อ่า สอไอ ใส สอไอ ใส สอไอ ใส ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ใส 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 เก่งมากค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามองไม่ชัดว่ามันคือรูปอะไร ครูจะใบ้ให้ว่าเป็นภาชนะประเภทหนึ่ง อ่า เป็นภาชนะประเภทหนึ่ง คล้ายๆกับชาม เอาไว้ใส่ข้าวเวลารับประทานอาหาร ตัวนั้นคือตัว ตัวอะไรคะ ตัว ตัวจอจานนั่นเองค่ะ เก่งมาก เราเอาจานไว้ใส่ อ่า ไว้รับประทานอาหารเนาะ เป็นภาชนะสำหรับรับประทานอาหาร จอประสมกับสระนี้คือสระ สระอะไรคะ สระเออนั่นเอง จอเออเจอ จอเออเจอ แต่คราวนี้เนี่ย คำว่าเจอเราผสมสระอย่างไรเอ่ย สระเออมีทั้ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าและตัวที่อยู่ข้างหลัง ดังนั้นในการเขียนเราจะใส่วันอ่ะพยัญชนะ ไว้ตรงกลาง เป็นจอเออเจอแบบนี้ค่ะ จอเออเจอ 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 ออกเสียงพร้อมกันนะคะ เจอ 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 เสียงดังฟังชัดดีมากเลยค่ะ ข้อต่อมาค่ะอ่ะเจ้าสัตว์ตัวนี้ เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่มีสี่เท้าอ่ะมีสี่ขา วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากๆเลย คนนิยมขี่อ่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมใช้เป็นพาหนะในการเดินทางอ่ะเจ้าตัวนั้นก็คือมออะไรคะมอมออะไรคึกคักมอม้าคึกคักนั่นเอง มอม้าผสมกับสระอีอ่ะมออี มี มออี มี มออี มีออกเสียงพร้อมกันนะคะมี มี มี ขอเสียงดังกว่านี้ค่ะอีกครั้งนะคะมี มี มี เก่งมากค่ะ อ่ะลองมาดูข้อต่อไปครูเชื่อว่าพวกเราทำกันได้แน่นอน เจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมองดูแล้วก็รู้เลยว่ามีกระดองแบบนี้เดินสี่ขาต้วมเตี้ยมแบบนี้คือตัวต่อเต่านั่นเอง ต่อเต่าผสมกับสระอัว ตออัว ตัว ตออัว ตัว ตออัว ตัว ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ตัว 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 เก่งมากค่ะ ตัวต่อมาอ่าเด็กๆอาจจะมองแล้วเอ๊ะมันคือตัวอะไร เอาเป็นว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในชุดสีเขียวถือปืนทำหน้าที่เป็นรั้วของชาตินั่นก็คือตัวทอ ทอทหารนั่นเองค่ะทอทหาร ทอทหารผสมกับสระเอา ทอเอา เทา ทอเอา เทา ทอเอา เทา อ่า ไปอย่างรวดเร็วค่ะครูเชื่อว่าพวกเราทำกันได้แล้ว ตัวนี้ล่ะคะมีเขี้ยวอ่าเขี้ยวใหญ่เลยตัวสีเขียวๆน่ากลัวดุร้าย ยออะไรคะเด็กๆยอ ยอยักษ์เนาะยอยักษ์ประสมกับสระ อำยออำยำ ยออำยำ ยออำยำ ออกเสียงพร้อมกันนะคะยำ ยำ ยำ ข้อต่อมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยอ่าเป็นพยัญชนะตัวที่สองของภาษาไทยดูจากรูปแล้วเราทุกคนรู้จักแน่นอนและครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเคยรับประทานเจ้าสิ่งสิ่งนี้นั่นก็คือขอไข่นั่นเอง ขอไข่ผสมกับสระอาขออา ขา ขออา ขา ขออา ขา ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ขา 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 เก่งมากค่ะและข้อสุดท้ายค่ะ อ่าเจ้านี่เนี่ยคืออะไรคะเด็กๆทุกคนรู้จักเพราะว่าเราต้องเข้าแถวหน้าเสาธงกันทุกวันเลยใช่ไหมคะเวลาเราร้องเพลงชาติเราก็จะเห็นอ่าเพื่อนเราเนี่ยเชิญธงชาติเนาะตัวนี้ก็คือตัวทอธงนั่นเอง ทอธงผสมกับสระ เออสระเออเพราะฉะนั้นออกเสียงว่าทอเออเธอ ทอเออ เธอ ทอ เออ เธอ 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 ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะเธอ เธอ เธอ เก่งมากค่ะ และแบบฝึกหัดต่อมาเนี่ยครูจะทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราก่อนแล้วครูขอฝากให้พวกเรากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ครูจะให้เราเขียนพยัญชนะกับสระที่กำหนดให้แล้วเขียนสะกดคำแล้วก็อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะตัวอย่างที่ครูนำมาให้คือก บวกกับ อา เป็น ก อา กา กอ อากา กอ อากา คราวนี้เนี่ยอ่ะลองมาดูแบบฝึกหัด บอ บอ คือบอใบไม้ บอ อัว บัว วิธีการเขียนเราเขียนแบบนี้นะคะ บอ อ่า เขียนไปเลย บอ อัว บัว พอ แอ แพ อ่า ดังนั้นวิธีการเขียนเราก็เขียนแบบนี้เลย พอ แอ แพนั่นเองค่ะ ครูยกตัวอย่างให้พวกเราสองข้อแล้ว ครูขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำข้อที่เหลือเนี่ยจนถึงข้อเจ็ดเป็นการบ้านนะคะ และแบบฝึกหัดสุดท้ายไม่ยากเลย เรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะ ครูมีโจทย์มาให้พวกเราเก้าข้อ ซึ่งโจทย์เก้าข้อนี้เนี่ยจะรวมแบบฝึกหัดที่พวกเราได้เคยเรียนตั้งแต่เรื่องพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดเรื่องของวรรณยุกต์กับเลขไทยไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรครูจะให้พวกเรากากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เรามาทำไปพร้อมๆกันอย่างรวดเร็ว ถ้าพวกเราตอบเร็ว เราก็จะเสร็จอ่าเสร็จเร็วนะคะอ่ะข้อหนึ่งพยัญชนะไทยมีกี่ตัวเอ่ย สี่สิบสาม สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบห้า ตอบว่า สี่สิบสี่ ตัวนั่นเอง ข้อสองสระแบ่งตามการออกเสียงมีกี่ชนิดคะ ครูสอนไปแล้วว่าสระมีสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว ดังนั้นมีทั้งหมดสองชนิดนั่นเอง รูปนี้เราเขียนได้ว่าอย่างไรอ่าตัวรูปนี้เป็นแทนพยัญชนะภาษาไทยคือตัววอแหวนค่ะ วอแหวนผสมกับสระอาเขียนว่าวาวออาวาอ่าจากรูปนะคะ รูปที่ครูกำหนดให้ถ้าเกิดว่าใครมองไม่ชัด ครูจะบอกว่าเป็นสัตว์ทะเลประเภทหนึ่งนะคะ ที่มีก้ามด้วยอ่าอ่าสัตว์ทะเลตัวนั้นตรงกับคำว่าปูนั่นเองค่ะอ่าไม่ใช่งูนะคะ ดูจากรูปแล้วไม่ใช่งูแน่นอนเนาะ คำว่ายาอ่านอย่างไรครูบอกแล้วว่าในการอ่านออกเสียงคำเราจะต้องเริ่มจากพยัญชนะและสระแล้วค่อยอ่านรวมเป็นคำคำที่ผสมนะคะดังนั้นคำว่ายาเนี่ยเราจะอ่านว่ายอ อายานั่นเองค่ะตอบข้อกอไก่ยออายา คำต่อมาล่ะคะอ่าแบบฝึกหัดเดียวกันคำว่าชูอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะชออูชูอ่าชออูชูตอบข้อคอควายค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ คำคู่ใดที่อ่านออกเสียงสระเดียวกันก็คือเสียงสระเหมือนกันนั่นเอง คำตอบข้อนี้ง่ายมากๆเลยนั่นก็คือคำว่า ตากับคำว่าอานั่นเองค่ะใช่ไหมคะเพราะว่าทั้งสองคำเนี่ยเป็นคำที่อ่านออกเสียงด้วยสระอาทั้งคู่เลยนะคะส่วนข้ออื่นเนี่ยไม่เหมือนกันตากับดูดูเป็นสระอูส่วนงูกับกางูเป็นสระอูกาเป็นสระอาค่ะ ข้อแปดค่ะข้อใดประสมด้วยสระเสียงสั้น เสียงสั้นคือออกเสียงสั้นๆ ถูอ่าเนี้ยยาวแน่นอน ตาก็ยาวแต่คำว่าปะ ปะ ปะ ปะเป็นสระเสียงสั้นดังนั้นข้อนี้จึงตอบขอไข่คำว่าปะนั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้ไม่ยากเลยไหนลองบอกครูสิคะว่าจากรูปเนี่ยมีโบทั้งหมดกี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกรูป แล้วเลขหกไทยเขียนอย่างไรคะนักเรียน คำตอบคือข้อ กอไก่นั่นเองเก่งมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดเรื่องอักษรไทยที่พวกเราได้เรียนกันไป นักเรียนคะ เรื่องอักษรไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากเพราะว่าก่อนที่พวกเราทุกคนจะเริ่มเรียนภาษาไทย พวกเราก็จะต้องรู้จักอักษรไทยกันก่อนใช่ไหมคะ อ่าสิ่งที่ครูได้ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดเนี่ยครูเชื่อว่าก็ได้ให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องอักษรไทยไปอย่างครบถ้วนแล้วแต่ถ้านักเรียนคนใดอยากจะทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนนะคะนักเรียนทุกคนสามารถทวนเนื้อหาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูขออนุญาตไปเตรียมการสอนในคาบถัดไปก่อนนะคะแล้วพบกันคาบต่อไปค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education